คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจเพื่อจะได้มีโชคมีชัยด้วยกันนะครับคนรักรักคนให้คนให้รักคนรับนะครับมันถึงจะ ได้มีโชคมีชัยมีเฮงด้วยกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ เม็ดเดียวได้อยู่ที่7นะครับแตก3ตัวนะครับ076นะครับเต็มคาราเบลนะครับเม็ดเดียว7แตก3ตัว076ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีไม่ว่าจะเป็นในบ้าน แอดหรือว่าหน้าช่องนะครับก็มาตามนัดตามสูตรนะครับผม ก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับของมังกรทองนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ด เม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับในเดือนสิงหาคมนะครับหรือว่าเดือน8นะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่7 ครั้งนะครับผมเข้า6นะครับเข้าล่างเข้าบนเข้าหน้าเข้าหลังก็ถือว่าเข้าสำหรับหลุดไม่มาเลยก็คือ1ครั้งนะครับก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดนะครับข้อสอบออกอยู่ที่นะครับ482 076นะครับบางที่เอา48นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอา82นะครับบางที่ก็20นะครับข้อสอบล่างสำหรับ076บนด้วยกันงวดนี้เม็ดเดียว7นะครับแตก3ตัว076นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดวิน ไม่ว่าจะเป็นตัวเจาะนะครับหรือว่ารับสายด่วนแตก3ตัวตรงเลยนะครับ076ก็ยินดีกับ FC มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามา อยากชมสูตรนะครับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับก็ เดี๋ยวจะว่าแอดนะครับ โมนะครับเดี๋ยวจะว่าแอดถูกแล้วค่อยมาบอกว่าแตก3ตัวนะครับไม่ใช่นะครับผมเข้าก็คือเข้า หลุดก็คือหลุดนะครับผมไม่มีการมาบอกว่าแตก3ตัวแล้วบอกว่าใช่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 นะครับแอดกิมก็จะให้ดูเนาะนะครับนี่นะครับข้อสอบงวดที่แล้วนะครับเม็ดเดียว7นะครับเจาะ076นะครับเกียบแตก3ตัวนะครับพี่น้องเกียบแตก4ตัวโทษที เกียบมา4ตัวถ้ามา7076นี่แตก4ตัวเลยนะครับเม็ดเดียว7เจาะ076ตรงกลางเครื่องหมายถูก ก็ยินดีด้วย นะครับสำหรับรับสายด่วนได้มาประมาณทุ่มกว่าๆนะครับได้มา6กับ7นะครับตรงๆเลย นะครับลูก6ก็จะเจอ6 7ลูก7ก็เจอ7 6นะครับ0 7 6 3ตัวตรง นะครับใครที่อยู่ในบ้านนะ ถ้าได้มาประมาณทุ่มกว่าๆเข้าตลอดนะครับรับ เลขรับสายด่วน นะครับใครที่อยู่ในบ้านได้นะครับก็เข้าทั้งรับสายด่วนนะครับเข้าทั้งเลขสูตรก็ยินดีด้วยนะครับ โอเคนะครับพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาก็อยากจะชมสูตรมังกรทองนะครับแอดก็จะไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทอง แอดก็มี3สูตรในการบวกลบนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับผมสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับผม ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนแอดมินคิมนำโชคพอเราก็จะมาคำนวณบวกให้วันนั้นก็จะมีตำราจับคู่อีกใบหนึ่ง นะครับ สำหรับตำราจับคู่ให้ดูไม่ได้นะครับถ้าดูแล้วพี่น้องก็จะ เก่งกว่าแอดอีกเลย <laughs> เอาดูเฉพาะมังกรทองไปก่อนนะครับ เราจะมาสรุปย่อยๆดูนะครับสำหรับวันศุกร์นะครับผมพี่น้องนะครับวันศุกร์นะครับผม ข้อสอบไทยก็มานะครับ8 7 6 6 7 8นะครับออกวันศุกร์พร้อมกันลาวพัฒนาก็แตก3ตัวนะครับ0 7 6 6 7 0นะครับเม็ดเดียว7เนาะใครกลัวพลาดจะลากไป70นะครับ73 76 78อย่างนี้แต่ที่แอดบอกเข้านะครับเจาะให้ด้วย นะครับเข้าทั้งไทยทั้งลาวเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับก็จะมีเลข9เลข7เลข4เลข6เลข5เลข2 0กับ2คือเลขส่วนเกินสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกัน งวดนี้แอดก็จะคัดลงชุดวินในตารางนะครับพี่น้องที่เคารพรักนะครับจะใช้สูตรของมังกรทองงวดนี้ก็ทั้ง6ตัวเลยนะครับ ตัวเด่นนะครับขาดไม่ได้ก็จะมีเลข0เลข2เลข4เลข6นะครับเลข7และก็เลข9นะครับชุดวินนะครับ สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับชอบก็ตามสายวิ่งสายรูด เน้นรูดอยู่ที่6นะครับ6กับ9ตัวเดียวกันระหว่างด้วยนะชอบกลับหัว นะครับสำหรับ6นะครับแอดจะเจาะให้นะครับ เจาะไม่เยอะนะครับในหน้าบ้านแอดนี่จะเจาะให้ประมาณแค่3คู่ นะครับ รูดไปเลยนะใครจะรูดนะครับก็จะมี06ถ้ากลัวพลาด ตัวเล็กตัวใหญ่คอมเมนต์บอกว่าแอดด้วยเนาะอาจจะได้ปรับปรุง64แล้วก็67นะครับเม็ดเดียวคือ6นะครับหรือพี่น้องกลัวพลาดจะจับเป็น60 64 67 65ที่คัดออกไป69ก็ได้ นะครับใครกลัวพลาดลากยาวเลยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ6นะจะลองให้นะครับบางทีก็มาชุดลองนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันแอดคิมจะลองให้9เนาะมันชอบกลับหัว ก็จะมี09 94แล้วก็69นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรองนะครับ สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ9กับ6เลขตารางมี6ตัวนะครับแอดคิมจะลองให้3คู่ นะครับบางทีก็มาทั้ง3นะครับบางทีก็มา2ตัว บางทีก็มา1ตัวสำหรับหลุดเลยยากอยู่จะลองให้อยู่ที่4นะครับจะมี04 4 4 0 0 4 4 5 5 4นะครับแล้วก็4 5 5 4นะครับแล้วก็7 4 4 7ประมาณนี้นะครับถ้ากลัวพลาดก็จะเป็น04 42 46 47 49 45ที่คัดออกก็ได้ ตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับตัวติ๊กนะครับผมชอบก็จะมี04 67นะครับ94 69 45 74นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นอันนี้คือรองเนาะ บางท่านบอกว่าแอดเม็ดเดียวทำไม6 9คู่เม็ดเดียวคือ9นะครับผมโอ้6โทษที นะครับสายวิ่งสายรูดรูด6นะครับชอบวัดใจก็คือ6เลย นะครับถ้ามันเยอะก็หักเอาครึ่งหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับถ้ามันเยอะเกินนะหักเอา นะครับไม่ต้องมาเอา60 64 67 90ก็ไม่ต้องมาเอาแค่6โคโลเลยนะครับผมสิพี่น้องใครที่ชอบวัดใจอันนี้คือลองนะครับพี่น้องก็อยากจะให้ลองบางทีเม็ดเดียวมันก็เสียวแวบๆลองให้เพื่อความชัวร์นะครับใครกลัวพลาดนะบางทีเม็ดเดียวเราก็เฝ้าพระอินทร์ก็มีนะ อันนี้คือตัวลองนะครับผมเนาะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบอยากจะลองเพื่อความชัวร์ไม่ชื่นชอบ6นะก็คัดให้ประมาณนี้ สำหรับสูตรเจาะนะครับผม4ตัวนะครับก็จะใช้เลขผสมนะครับ7 1 6 0 7 5โทษที 7560นะครับ4159นะครับเลขผสม5956สำหรับ6ตัวนะครับจะเป็น4 7 0 9 64 นะครับงวดที่แล้วแตก 3 ตัวนะครับผมก็ตามนี้สำหรับเบิ้ลก็ระวัง 66 99 แล้วก็ 44 นะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็ตามนี้นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับงวดที่แล้ว 7 เม็ดเดียวนะครับมา 076 ด้วยนะครับเจาะด้วยทั้งเจาะทั้งชุดวินนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไป ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC นะครับผมที่เข้ามาใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป คลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอในคลิปต่อๆไป นะครับสำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับชอบแบบวิ่งล่างอย่างเดียว หรือว่าชอบเบรกเลขวิ่งบนนะครับคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาบวก ข้อสอบเลขวิ่งนะครับ FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคีนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กาดหน้าคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ